ป้องกันโรคต้อหินต้อกระจกบำรุงสายตาด้วยผักผลไม้ 5 สี ดวงตาครับเป็นสิ่งสำคัญแก่การทำกิจกรรมต่างๆทำงานนะครับผม ดังนั้นครับการดูแลดวงตาก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องใส่ใจนะครับเพื่อนๆ 1. ผักผลไม้ครับที่มีสารสำคัญคือสารซีแซนทีนครับที่ช่วยบำรุงสายตาและชะลอจอประสาทตาเสื่อมครับ เพราะว่ามันจะช่วยป้องกันรังสีจากแสงแดดที่เป็นอันตรายต่อดวงตาของเราช่วยปกป้องเซลล์จากจอประสาทตาไม่ให้ถูกทำลายอีกครับเพื่อนๆและพบในผักผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เช่นโกจิเบอร์รี่สตรอเบอรี่มะเขือเทศแล้วก็แตงโมนะครับผม 2. ผักผลไม้สีเหลืองครับที่ช่วยป้องกันโรคต้อกระจก เพราะว่ามันมีสารซีแซนทีนและก็สารต้านอนุมูลอิสระครับทำหน้าที่ดูดซับแสงส่วนเกินครับและป้องกันไม่ให้แสงทำลายเลนตาของเราครับพบในพริกหยวกสีเหลืองครับซึ่งอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C แคลเซียม ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียมที่สูงด้วยนะครับเพื่อนๆ 3. ผักผลไม้สีเขียวครับก็เป็นอีก ผักสีหนึ่งครับที่ช่วยดูแลดวงตาของเราครับ เพราะว่านะครับมันมีสารลูทีนครับที่อยู่มากครับเพราะว่าช่วยป้องกันต้อกระจกต้อหินและก็บำรุงดวงตาของเราพบมากในผักใบเขียวต่างๆเช่นผักขมผักคะน้าผักบุ้งบรอกโคลีและก็ผักต่างๆอีกครับเพื่อนๆทุกคน 4. ผักผลไม้สีม่วงครับที่ช่วยดูแลสายตาคนที่สูงอายุนะครับ เพราะว่ามันมีสารแอนโทไซยานิกครับผมและสารต้านอนุมูลอิสระครับซึ่งสารชนิดนี้ครับจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมของสารสีครับที่จะทำให้ตาของเราผ้ามัว หรือว่ามองเห็นภาพไม่ชัดครับพบมากนะครับในมะเขือม่วงดอกอัญชันผลไม้ตระกูลเบอร์รี่รวมถึงบีทรูทนะครับเพื่อนๆ 5. ผักผลไม้สีส้มครับ ช่วยป้องกันการเกิดโรคตาบอดตอนกลางคืนนะครับช่วยดูแลดวงตาลดการเสื่อมของดวงตาอีกด้วยครับเพราะว่ามันมีสารเบต้าแคโรทีนวิตามิน A และก็สารลูทีนครับพบมากนะครับในผักสีส้มเกือบทุกชนิดครับก็ได้แก่แครอทพริกหยวกส้มแคนตาลูปนะครับ
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน